สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็เป็นคลิป random นะคะ ย้ำเหมือนเช่นทุกครั้งแล้วก็ทุกคลิปว่าเป็นพลังงานรวม อาจจะไม่ตรงกับทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ หัวข้อในวันนี้ค่ะ เรามาดูกันว่าในช่วงนี้คุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะอ่ะมาดูกัน ไพ่อัศวินดาบนะคะไพ่ The Hermit เนาะแล้วก็เป็นไพ่ห้าดาบ อืม คุณรู้สึกกดดันเหรอในช่วงเวลานี้หรือคุณอาจจะทะเลาะกับใครมา คุณมีปัญหากับใครหรือเปล่านะคะ พูดคุยกันไม่เข้าใจนะคะ มีปัญหา อาจจะอยู่ในสถานการณ์ของความรู้สึกที่มันกดดันนะคะ อืม ตอนนี้มีปัญหาที่จะต้องแก้ไข แล้วก็จะต้องหาวิธีในการแก้ไขด้วยนะ อืม ใครบางคนในที่นี้นะคะ อยากจะ อืม ส่งข่าวไปหาคนรักไหม แต่มันมีปัญหา คนคนนั้นอาจจะไม่ ไม่ได้คุยกับคุณหรือ อืม ปฏิเสธคุณไปแล้วอะในเวลาเนี้ย มันเป็นความรู้สึกเหมือนคุณอยากพูด อยากคุย อยากสื่อสาร อยากส่งข่าวให้กับใครคนใดคนหนึ่ง แต่มันมีปัญหานะคะ แต่มันมีปัญหา มัน มันติดต่อไม่ได้ หรือมันทำไม่ได้อะ มันค่อนข้างที่จะอึดอัดลำบากใจนะ อืม บางคนก็พยายามนะคะ ที่จะแอบส่องแอบดู เอ๊ะ ทำไมเงียบหายไป เอ๊ะ เขาจะอะไรยังไงนะคะ ในสถานการณ์นี้ มันก็เลยเป็นที่เป็นอะไรนะคะ ที่คุณร้อนใจนะ หากพี่บีพูดผิดพลาดประการใดนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยเนาะ ปกติเป็นคนพูดไม่เก่งนะคะ <laughs> เอาละค่ะ ถ้าเป็นในเรื่องของความรักความรู้สึกนะ เรามาดูกันว่าเขาคนนั้นนะคะ รู้สึกกับคุณอย่างไร อืม เจ็ดดาบมา สิบดาบมา แล้วก็ราชาเหรียญมา อืม ทำไมพี่บีมองว่าเขารู้สึกว่าเหมือนโดนกระทำเลยอ่ะ เขามีความเจ็บปวดเห็นไหม ไพ่สิบดาบ เหมือนเขารู้สึกว่าคุณหักหลังเขาไหม คุณไม่บอกหรือคุณมีความลับอะไรที่ปิดบังซ่อนเร้นเขาอยู่ จากหน้าไพ่อ่ะเป็นพลังงานของคนที่รู้สึกเจ็บต่อการกระทำของคุณไหมนะคะ เพราะพี่บีถามว่าเขารู้สึกกับคุณอย่างไรขึ้นไพ่เจ็ดดาบเนาะ เออ เขาอาจจะมองว่าคุณซ่อนใครไว้ในความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณมีใครคนอื่นอยู่ไหมนะคะ แล้วมันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่า ไม่สบายใจนะคะแล้วก็ไม่อยากไปต่อ เป็นพลังงานของไพ่แปดถ้วยด้วยนะคะแล้วก็ราชาเหรียญด้วยค่อนข้างที่จะ เงียบนะคะเงียบไม่ ไม่มีเสียงเรียก จากเลขหมายที่ท่านต้องการติดต่อประมาณนั้นนะคะเออ อ่ะแล้วยังไงต่อ มาดูความรู้สึกของคุณก็แล้วกันนะคะ อืมอัศวินไม้ The Emperor หนึ่งถ้วยพี่บีมองว่าคุณคุณต้องการคุยกับเขานะคะคุณต้องการคุยกับเขาคุณอยากติดต่อกับเขาเหลือเกินในตอนนี้นะคะ คุณอยากจะบอกกับเขาว่าคุณรักเขานะเออไพ่หนึ่งถ้วยใช่ไหม แต่ในขณะเดียวกันคุณก็แอบมีอีโก้อยู่เหมือนกันแหละนะคะ อยากพูดอยากคุยอยากให้เขาเชื่อใจในตัวคุณอยากให้เขามั่นใจ ในความรักครั้งนี้นะคะคุณอยากจะบอกเขาว่าคุณรักเขานะเออใช่หรือเปล่านะคะถ้าใช่คอมเมนต์บอกด้วยนะคะ แต่อาจจะหาช่องทางในการติดต่อไม่ได้นะคะอืมไม่รู้จะคุยยังไงไม่รู้จะพูดยังไงนะ เห็นไหม มาดูกันว่าคุณอยากบอกอะไรกับเขาอีกกันไหมคะไพ่ทั้ง The Emperor ทั้ง The Empress อือหือ บอกเลยนะคะว่าคุณ คุณอยากง้อเขาไหมอัศวินถ้วยคุณอยากง้อเขา อยากจะบอกว่านะหาก เขาไม่เชื่อใจคุณอ่ะคุณอยากจะบอกกับเขาว่าเชื่อใจฉันเถอะ ฉันไม่ได้มีคนอื่นที่เห็นน่ะเพื่อนกันนะหากเขาสงสัยนะคุณอยากจะบอกกับเขาว่าไอ้สามถ้วยเนี่ยเพื่อนกันมันไม่มีอะไรเกินเลยไปกว่านั้นนะคะ แล้วคนที่คุณให้ใจให้ความสำคัญนะคะก็คือ เขาคนนั้นนะคะคุณอยากจะ ให้เขาคนนั้นเชื่อใจมั่นใจในตัวคุณเป็นไพ่แบบนี้เลยนะคะเป็นไพ่คู่นะ อืมหรือเป็นในก็คือ เรา กลับมาเป็นคู่กันเหมือนเดิมได้ไหมกลับมาคบกันเหมือนเดิมได้ไหมประมาณนั้นนะคะเพราะว่าเป็นไพ่คู่เนาะเอออ่ะแล้วยังไงต่อพี่บี เราก็มาเปิดคำถามกันนะคะว่า แล้วคุณกับเขาคนนั้นน่ะจะได้มีโอกาสมาพูดคุยหรือปรับความเข้าใจกันไหมนะคะ ไพ่เก้าดาบ ช่วงนี้บอกเลยนะคะเออยังยังเนาะเอออาจจะใช้เวลานานหน่อยเห็นไหมคะ ประมาณ สองถึงสาม เดือนนะคะ สองเลขสองอะตัวเองสอง สาม สองเดือนสามเดือน อืมอย่างช้าสองปีสามปี <laughs> ถึงจะได้มีโอกาสปรับความเข้าใจกันนะคะ อืม น่าจะมีโอกาสแหละแต่ในช่วงเนี้ยยังไม่ใช่นะคะก็คงต้องบอกว่า อื ปล่อยวางไปก่อนเนาะช่วงนี้นะคะ ปล่อยวางไปก่อนก็รู้แหละคุณอยากคุยนะคะ แต่ทำยังไงได้เนาะปัญหามันน่าจะเกิดจาก ไม่เขาก็คุณบล็อกกัน แต่พี่บีมองว่าน่าจะเป็นเขาไหมในตอนนี้นะบล็อกไปแล้วนะคะบล็อกไปแล้วรู้สึกว่า น้อยน้อยใจนะคะไปแล้ว <laughs> อ่ะเป็นกำลังใจให้คุณนะคะ เอาละเรามา ดูนะคะไพ่ยานโลกว่า เขานะคะจะมีโอกาสที่จะได้กลับมาพบปะพูดคุยพบเจอกับคุณอีกไหมนะคะ ลองดูไพ่ยานโลกกัน อืม พี่บีมองว่านะคะคำตอบของเซตเนี้ย มีโอกาสที่จะได้มาเจอกันอยู่นะ เพียงแต่ว่าในตอนนี้นะคะ มันมีบางสิ่งบางอย่างที่ฉุดเขาไว้ อาจจะเป็นในเรื่องของการทำงานการสร้างความมั่นคงนะคะ พี่บีมองว่า เขาน่าจะ มุ่งไปในเรื่องของการ สร้างความมั่นคงให้กับตัวเองนะคะเออน่าจะมีกิจการ น่าจะมีธุรกิจที่เขาต้องไป รับภาระนะคะ ยังไม่มาเนาะ